มาแล้วจ้า มื้อนี้สิมาตำบักถั่วปลีพี่น้อง ของฝากเพิ่นมาแต่ชัยภูมิ มาแล้วพี่น้อง บักพริกกระเทียมลงไป มื้อนี้ผสมกัน สูตรเดิม บักพริกแห้งกับบักพริกดิบ ตำให้มันละเอียดพี่น้อง บักถั่วปลีเราทยอยลงเทื่อละน้อย ตำตำตำพี่น้อง กล้ามข้อยขึ้นครกนี้พี่น้อง บ่ขึ้นครกใดดอก ขึ้นครกนี้ แหลกแด่บ่แหลกแด่พี่น้อง มันหลายหลาย ตำเต็มครกอาญะพี่น้อง ตำตำลงไปพี่น้อง อืม เทโจกเลยพี่น้อง เต็มครกอีหลี บ่แม่นอีหลอพี่น้อง งัดว่าซั้น งัดสากลงไปพี่น้อง ก็มีซักยกแด่จักหน่อย มันก็บ่ไหวพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตำอย่างคักพี่น้อง งัดคักลงไป งัดลงไป จากนั้นตำตำไปเรื่อยเรื่อยพี่น้อง เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมในการปรุงพี่น้อง พู้นน่ะ แหลกแล้วพี่น้อง คุเลียคุเลียคุเลีย คนเบิ่งคนเบิ่ง แหลกแด่บ่แหลกแด่ ส่วนมากก็แหลกพี่น้อง ต่อไป อั่น ใส่บักกอกไปก่อนเนาะ จักสองหน่วยก็พอพี่น้อง ตำบักถั่วนี่เราต้องเอาเปรี้ยวเปรี้ยวพี่น้อง บักเขือเคี่ยพี่น้อง ใส่ลงไปตะกร้าหนึ่ง ตำถูกแด่บ่ถูกแด่พี่น้อง คุเลียคุเลียโลด <laughs> นำนำตำพี่น้อง นำตำมันอยู่ซื่อใด ตำตำพี่น้อง อืม น่าสิครบทุกหน่วยแล้วพี่น้อง บักนาวเราลงไปพี่น้อง จวดจวดพี่น้อง อืม บักนาว คันมักส้มก็บีบเอาในครกพี่น้อง ใส่กัน กันส้มไว้ กันบ่ส้ม อืม ผงนัวพี่น้อง พี่น้องเห็นหลายใส่ส่ำนี้ก็พอเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้อยนัวน้อยพี่น้อง คันใส่หลายนัวหลายพี่น้อง ปลาแดกพี่น้อง ขาดบ่ได้ หัวใจหลัก ตำบัดทีนี้น้อง ตำลงไปพี่น้องเอ้ย คุเลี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  อืม ตำให้มันเข้ากันพี่น้อง อืม แล้วแล้วพี่น้อง ซิมซิม เทพี่น้อง เทเทเท อวบ อืม พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง ยกไปพาข้าวเราพี่น้อง โรยด้วยทอดหนังไก่กรอบกรอบพี่น้อง แซ่บหลาย ของฝากชัยภูมิซิตี้จ้า